เที่ยวสายศรัทธา อี พี นี้พาทุกท่านมารับพลังดีๆที่เชียงใหม่ครับ มาถึงเชียงใหม่ต้องที่นี่เลย โรงแรมสิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดเชียงใหม่ รีสอร์ทหรูสไตล์ล้านนา บรรยากาศเขียวสงบสุขสบายใกล้เมืองครับ ภายในบริเวณโรงแรมยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่โรงแรมให้กราบไหว้ขอพรอีกด้วยครับ
ประวัติขององค์พ่อนาคาสิริปันนานะครับ ก็เกิดจากนิมิตนะครับขององค์หลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโลนะครับ พระเดชพระคุณ องค์ พระพรหมวชิรคุณ นะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตสุดเขตแดนสยามนะครับอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งถามว่าก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คู่กับโรงแรมสิริปันนามาตลอดนะครับ แล้วก็ในการ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับว่าเรา มีเรื่องทุกข์ร้อน ใจประการใดนะครับ ก็มาขอพรกับองค์พ่อนะครับ ซึ่งท่านก็จะประทานพรนะครับ ความสำเร็จให้เกิดแก่ผู้ที่ศรัทธาท่านครับ
อธิษฐานจิตขอพรจากพ่อปู่สิริปันนาเรียบร้อยแล้ว ใกล้ๆกันยังมีที่พักใจนาขวัญคาเฟ่ คาเฟ่ลับในโรงแรมหรู มีทั้งบรรยากาศที่ดี สำหรับเมนูที่นี่ ทั้งเครื่องดื่ม เบเกอรี่ ใหม่สด วันต่อวัน จัดจานแบบพรีเมียม สายเซลฟี่ ถ่ายรูป ห้ามพลาดครับ มุมไหนก็ถ่ายออกมาดูดี ใครที่มาเชียงใหม่แล้วอยากหาคาเฟ่บรรยากาศดีๆ ต้องแวะมานาขวัญคาเฟ่นะครับ มูให้ปังขั้นสุดกับสายพญานาคพ่อปู่สิริปันนาเรียบร้อยแล้ว เรามาต่อกันที่วัดป่าแดดครับ ที่เรามาวันนี้เป็นวันไหว้ครูของวัดป่าแดด โดยมีพระอาจารย์พยุงศักดิ์เป็นประธานสงฆ์ครับ ที่วัดป่าแดดแห่งนี้ อธิษฐานจิตขอพรต่อองค์พระพิฆเนศอุตรศรีคณปติ ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณอุตรราชาธิบดี เจ้าแห่งทูตผี อธิบดีแห่งขุมทรัพย์ ให้คุ้มครองดวงชะตา เจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา
ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็สัมภาษณ์เกี่ยวกับองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณของวัดป่าแดด ที่มีเทวลักษณะคือสูง ยืนถือกระบองใครมาขอพรก็ขอให้อยากให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสำเร็จ มีกินมีใช้มีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญพร
มูให้ปังเพิ่มพลังให้ชีวิตเรียบร้อยแล้ว เราไปสวดมนต์ยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตกันที่วัดเจ็ดยอด หรือวัดโพธารามมหาวิหาร หนึ่งในวัดสำคัญของล้านนา ที่มีอายุยาวนานกว่า ห้าร้อย ปี สถานที่ที่พระเจ้าติโลกราช แห่งราชวงศ์มังลาย โปรดให้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นอกจากนี้ยังมีสัตตมหาสถานจำลอง สถานที่ที่พระพุทธเจ้าประทับเสวยวิมุตติสุขหลังตรัสรู้ วัดเจ็ดยอด ไหว้พระเจ้าทันใจ ปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ สำลิดผล ทั้งโชคลาภ การงาน การเงิน การค้า รวยทันที รวยทันใด รวยทันใจ รวยทันใช้ ครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ เส้นทางตามรอยท่องเที่ยวสายศรัทธา กับผมคฑาชินบัญชร